พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เรื่อง ความอยากเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่มีตัณหาเป็นมูล9อย่าง 9อย่างเป็นอย่างไรเล่า 9อย่างคือ เพราะอาศัยตัณหา จึงมีการแสวงหา เพราะอาศัยการแสวงหา จึงมีการได้ เพราะอาศัยการได้ จึงมีความปรงใจรัก เพราะอาศัยความปรงใจรัก จึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจ จึงมีความสยบมัวเมา เพราะอาศัยความสยบมัวเมา จึงมีความจับอกจับใจ เพราะอาศัยความจับอกจับใจ จึงมีความตระหนี่ เพราะอาศัยความตระหนี่ จึงมีการหวงกั้น เพราะอาศัยการหวงกั้น จึงมีเรื่องราว อันเกิดจากการหวงกั้น กล่าวคือ การใช้อาวุธไม่มีคม การใช้อาวุธมีคม การทะเลาะ การแข่งแย่ง การวิวาท การกล่าวคำหยาบๆว่า มึง มึง การพูดคำส่อเสียด และการพูดเท็จทั้งหลาย ทำอันเป็นบาปอกุศลเป็นอเนก ย่อมเกิดขึ้นพร้อม ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล ชื่อว่า ธรรมที่มีตัณหาเป็นมูล9อย่าง